วันนี้เราได้ทอดมันกุ้งปูกับซอสเสาวรสน้ำผึ้งมันกรอบอร่อยมาก ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวที่มีแต่ความอร่อย Sino Cooking Club วันนี้จะมาทำทอดมันกุ้งปู ความพิเศษจะมีซอสเสาวรสน้ำผึ้งที่มีความเปรี้ยวอมหวาน ผมจะใช้น้ำมัน Bertolli Extra Light นะครับ Bertolli Extra Light ขวดนี้เป็นสูตรที่ไม่มีกลิ่นมะกอกเหมาะกับอาหารไทยทนความร้อนได้สูง และมีคุณค่าทางโภชนาการ ดีต่อหัวใจ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ รับรองว่าขวดนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายสุดๆและไม่อ้วนด้วยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวทอดมันกุ้งกันเลยดีกว่าครับผม เราก็นำนี่เลยรากผักชีนะครับ แล้วก็หั่น แล้วก็ใส่ไปตัวในโถปั่นแล้วนะครับ กระเทียม ใส่ตัวพริกไทยนะครับทำการปั่น นำตัวกุ้งนะครับ หั่นแล้วก็ใส่ไปเลย สัก3ตัวนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่เป็นหมูเด้งนะครับ ตัวน้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับผม แล้วก็ใส่ตัวน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นแป้งนะครับ ปั่นเลยนะครับ ปั่นจนตัวเนื้อเขาละเอียดนะครับ พอเริ่มจะละเอียดแล้วก็นี่เลยครับใส่ไข่ พอได้ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ตัวเนื้อปูนะครับ การคลุกเลยนะครับ ที่เราใส่เนื้อปูทีหลังเพราะว่าเราจะได้มีตัวที่เป็น texture ของเนื้อปูอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเราปั่นไปเลยเนี่ยตัวเนื้อปูก็จะเละไปกับตัวทอดมันเรานะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอร้อนถึงอุณหภูมิแล้วก็ค่อยลดไฟเป็นไฟกลางนะครับ ตอนนี้เราก็ปั้นตัว ทอดมันเราได้เลยนะครับ ใส่เกล็ดขนมปังนะครับ น้ำมันเราเริ่มได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆหย่อนลงนะครับ เราใช้น้ำมัน Bertolli Extra Light ในปริมาณที่เยอะนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลเราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกกับเมนูอื่นนะครับผม นี่เราก็เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำซอสเสาวรสน้ำผึ้งกันดีกว่าครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ใส่เสาวรสลงไปนะครับ ทำการเปิดไฟนะครับ ต่อด้วยน้ำเปล่า น้ำตาลทรายนะครับ เราใส่น้ำส้มสายชูนะครับ ตัวนี้นะครับผม เพื่อเพิ่มรสชาติอีกมิตินึงนะครับผม ให้กับตัวซอสของเรา เราใช้ไฟเบาๆนะครับอย่าเปิดไฟแรง และหลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่ตัวน้ำผึ้งลงไป แล้วเราก็เคี่ยวเขาจนเขางวดลงนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยสำหรับซอสเสาวรสน้ำผึ้งของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดจานกันดีกว่าครับ วันนี้เราได้ทอดมันกุ้งปูกับซอสเสาวรสน้ำผึ้ง Bertolli Extra Light จะผัดหรือทอดก็ได้ เพราะทนความร้อนได้สูงเหมาะกับอาหารไทย Bertolli Extra Light ทอดออกมาได้กรอบและช่วยเพิ่มความหอมให้กับอาหาร ส่วนน้ำซอสของเราก็มีความเปรี้ยวและหอมหวาน และลองมาทำตามกันดู และพบกันใหม่ใน Sino Cooking Club สวัสดีครับ